คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนกรดไหลย้อนเนี่ยลำบากจริงๆกินอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะมันจะจุกแน่นแล้วท้องมันเนี่ยจะอืดท้องเฟ้อหายใจก็ไม่สุดแล้วเลอเนี่ยมันจะเปรี้ยวๆแล้วมันเหมือนมีน้ำย่อยเนี่ยนะฮะมันจะพุ่งออกมาอยู่เรื่อยเลยนี่ครับผมต้องบอกเลยว่าผมเองเนี่ยเป็นผู้ใช้จริงนะครับแล้วก็ทานจริงหายจริงด้วยนะครับเดี๋ยวจะกินให้ดูวันนี้เลยคือต้องบอกงี้ตอนนี้เนี่ยได้เวลากินอาหารมื้อเย็นแล้วผมเนี่ยจะเป็นคนที่กินรวบกินรวบคืออะไรคือเช้าเนี่ยบางทีผมก็ไม่มีเวลาที่จะทานกลางวันก็ไม่มีเวลาทานถามว่าเพราะอะไรผมก็จะอ่านข่าวทำรายการสดสุดท้ายก็ต้องกินรวบมาไว้ตอนเย็นแบบนี้เป็นมื้อเดียวเลยนะฮะคือกิน3มื้อนี้ลำบากมากในชีวิตแต่ละวันของผมเนี่ยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนกรดไหลย้อนเนี่ยลำบากจริงๆกินอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะมันจะจุกแน่นแล้วท้องมันเนี่ยจะอืดท้องเฟ้อหายใจก็ไม่สุดแล้วเลอเนี่ยมันจะเปรี้ยวๆแล้วมันเหมือนมีน้ำย่อยเนี่ยนะฮะมันจะพุ่งออกมาอยู่เรื่อยเลยนะครับมันลำบากมากเลยนะมันจุกที่คอสุดๆเลยตอนนั้นไม่กล้ากินอะไรเลยคือเรียกว่าน้ำหนักเนี่ยเชื่อไหมว่าไม่นานลดไป20กว่าโลน่าตกใจมากครับคือที่บ้านเนี่ยกังวลใจกันหมดเลยแต่ตอนนี้นี่สบายมากเลยกินได้ปกติแล้วอาการดีขึ้นแล้วนะครับและที่สำคัญต่อให้หายแล้วนะครับก็ยังนี่ฮะ ผมต้องกินนี่ครับ GRD Plus แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆคือจะติดตัวตลอดเวลานะครับเอาไว้กินตอนที่ช่วงเรารู้ตัวว่าเราเองเนี่ยต้องกินเยอะๆช่วงไหนกินเยอะนะหรือกินแน่นแบบจัดเต็มเนี่ยก็ต้องนี่ครับ hashi GRD Plus 1 เม็ดครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูเลย นี่ ฉีกออกมาปุ๊บ ให้ดูว่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยกรรชัยไม่กินจริงหรอกมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้นี่ดูนะนี่นะกินตลอดนะในโหนกระแสนี่กินทุกวันนะดูนะ อับนี่ เห็นไหม สักพักเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะขับลมแล้วแล้วก็เลอออกมานะฮะเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยสบายท้องนะครับแล้วว่าเลอออกมาเนี่ยก็ไม่เปรี้ยวแล้วมันจะหอมคือไม่ต้องกังวลเลยนะครับหรือว่าใครเองที่รู้สึกแน่นท้องกินเยอะก็กิน GRD Plus ตัวนี้ มันช่วยขับลมได้แน่นอนขับแก๊สต่างๆนานานะครับป้องกันการเป็นกรดไหลย้อนได้ดีมากๆเลยถ้ามีดีจริงนี่ผมไม่พกติดตัวแน่นอนครับนี่ครับ GRD Plus นะครับจัดการเรื่องกรดไหลย้อนนะครับนอกจากเรื่องขับลมแล้วที่สำคัญคือมันจะไปกระตุ้นการสร้างเยื่อเมือกให้หนาขึ้นนะครับเพื่อไปเคลือบกระเพาะของเรานะครับไอความทรมานต่างๆนานาไออาการที่แบบว่าจุกที่คอนะครับเลอเปรี้ยวนะฮะหรือแม้กระทั่งแบบแสบร้อนกลางหน้าอกเนี่ยมันจะหายไปเลยครับ